โอ้ย อันนี้เป็นคลิปต่อนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้ มีเสียงรบกวนเข้ามาผมก็เลย นั่นแหละ ผมแทงฆาตกรโดนแล้วนะครับ ตอนนี้ เดี๋ยวผมจะพยายามพูดแบบเบาๆ เพราะว่าผม อยู่ในตึกส่วนรวมนั่นแหละครับ ผมก็เลยต้องพูดเบาๆ ผมก็จะตายแล้วตอนนี้ด้วย นั่นแหละคือสาเหตุ ที่ผมตาย ผมจะไม่ยอมตายเด็ดขาด ว้ายว้ายเกือบโดน อุ๊ย ไม่โดน ผมจะไม่ยอมตายเด็ดขาด ผมจะทำให้ผมมีชีวิตสอง ไม่ ปิดคลิปเดี๋ยวนี้เลย